ต่วนเป๋เกียรติคมสิงห์
ตัวจริงเสียงจริง
หัวหน้าคณะครับป้อนน้ำถอดมงคลให้กับเพชรขวัญชัยต่วนเป๋มวยไทยนะครับ
ต่วนเป๋นี่ปัจจุบันก็อยู่ที่ค่ายนี่ประมาณสิบแปดคนโอ้
พี่ทองสุขหนุนและผู้บรรยายด้วยพี่ทอง
ต่วนเป๋นี่ก็เป็นเจ้าของศึกหลายๆรายการเหมือนกันนะครับที่ดอนมดแดง ก็เคยผมเคยเดินทางไปช่วยด้วยนะครับรายการที่ดอนมดแดง รายการสดนะของต่วนเป๋ เกียรติคมสิงห์ จอมเตะขาไกลครับตัวจริงเสียงจริงครับ ยกที่หนึ่งเริ่มกันแล้ว
แล้วก็คู่ย้อนยุคนะครับดากี้กับจอนนี่ นวดไว้เลยนะครับนวดไว้เลยนะครับ น่าจะเป็นช่วงหลังๆของการถ่ายทอดครับ เกมยกที่หนึ่งครับ เกมยกที่หนึ่งครับ กรรมการผู้ชี้ขาดครับจตุรงค์นะครับปราบประโคนนะครับ
เอาหัวหน้าชุดโอ้
แดงนี่ เจ้าถิ่นนะ ฟ้าคำรามนะ ส่วนน้ำเงินนี่ทีมเยือนครับจากฝั่งอุบลราชธานี ได้ส่วนหนาครับสั้นกว่าครับเอาซ้ายไปทีนึง แดงนี่รุ่นน้องครับ ไก่นาหรือว่าฟ้าคำราม เป็นคู่ถ่ายทอดคู่ที่สามนะ คู่แรกนี่สำเพ็งไม่ไปแล้ว ครับ หมดยกที่หนึ่งนะครับ
กับทีมงานอเพชรกุด
คุ้มข้อใหญ่สะเทือนนะครับ สถานนานนท์ เจอกันที่บ้านนานนท์ตำบลหนองไห่อุทุมพรพิสัยนะครับจัดโดยคณะกรรมการวัดประสานคู่มวยช่างนุ่นศรีสะเกษโอราชภัฏประพันธ์พลอยงามแป๋งหนองไห่เพชรกลางนาสิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์กับเพชรอู่ทองอขวัญเมืองแล้วก็ปานเพชรอปิติศักดิ์กับเสือพันธ์พันดักรัตนบุรีรุ่งเรืองเล็กสิทธิ์หลวงตากับอัตชัยสอสุขสำราญสันติสอจินเมนชอบย้อนยุคกับธนงเดชวศักดิ์มนตรี
ครับ
แล้วก็ดาวเหนือสิทธิ์บวรกับชัยลางเสียตะดงยางแฟนพันธุ์แท้นี่ห้ามพลาดครับ
พลาดกลางวันอยู่ที่กูจานนะกลางคืนก็ไปต่อเลยฮะ รายงานสดสด
ดูว่าเกมยกสองครับ รุ่นน้องฟ้าคำรามครับได้ช่วงได้ลอยครับลูกศิษย์ของพี่ทองสุขนนท์ ส่วนน้ำเงินในเพชรขวัญชัยครับ โอ้รอยสักไม่ว่าจะเป็นแผ่นอกแผ่นหลัง วัยรุ่นยุคนี้ครับ ศิลปะบนเรือนร่างนี่เยอะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงครับ
เออเจ๊นางเจ๊นางพบผมด้วยเจ๊นาง เจ๊นางครับพบผมแป๊บนึง เป็นคู่มวย คู่มวยใหญ่ครับ เป็นคู่ที่สามของการถ่ายทอด มวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปด นี่คือรายการสดๆกับท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ยกสองเลยครับ แดงนี่ขวาครับ น้ำเงินในซ้ายครับ นี่เป็น คู่ที่สามของการถ่ายทอดสดนะฮะ แฟนๆที่ชื่นชอบความได้เสียนี่ก็ เปิดพักยกให้เล่นครับ หนึ่งหนึ่งแปดมวยไทยเลือดไทยเอาฮุกขวาไปทีนึง เพชรขวัญชัย จตุรนต์ประประโคนครับหัวหน้าชุดครับ ซ้ายไปครับ ปัดตัดลำตัวแข้งขวาโอ้ลื่นลื่นลื่น ไปช่วงพักยกนี่ทีมงานเวทีก็กรวดน้ำด้วยนะครับ กรวดน้ำด้วยนะครับ
เห็นพื้นเห็นพื้น
เนื่องจากมันลื่นนะครับหลายคู่นะครับ พักยกก็ถาดรองน้ำเอาขึ้นด้วย หมดยกที่สองครับ
ครับอย่าลืมนะครับหัวหน้าค่ายมวยขอเชิญ
สดนะครับ เฮ้วันนี้พ่อหลออุบลครับทีมงานไล่คู่มวย ฝากข่าวรายการมวยอยู่ที่ไหนฝั่งไหน แจ้งไปได้เลยครับ
วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ครับไปเจอกับหนุ่มก๊อฟ สารคามครับที่วัดป่า ทุ่งกุลา ตำบลทุ่งกุลาอำเภอเกษตรวิสัยนี่ ไปดูพญาพึ่งต่อยวันมีโชค เพชรเทวดากับเพชรอาโด แล้วก็แสนเก่งต่อยต้องมีชัย เพชรภูผากับชานบุรีเล็ก แล้วก็เพชรมณีต่อยเพชรสายฟ้าโอ้โห
อ้าวยกสามเกมเปิดแล้วครับ แม่แดงนี่รุ่นน้องครับฟ้าคำราม น้ำเงินรุ่นพี่ครับแม่วันนี้มาหนาบึกเลยครับนี่แทงขวาไปทีนึงโอ้ขวาขึ้นมาฮุกขวา เอาแล้วแม่เกมเปิดแล้วครับ ไม่รู้ว่าจบแบบไหนครับ นี่แทง เสียบขวาครับแม่กาตียอดหน้าเลยครับฟ้าคำรามโอ้ย นี่วงในครับ มวยเข่าเนี่ยใช้พละกำลังนี่เยอะครับ แทงไม่ค่อยถนัดก็ต้องแยกครับ จะ ตุรนประพโคนครับผู้นำชกครับ ขยับครับแทงซ้ายไปทีนึงครับเพชรขวัญชัยขวาไปอีกอ้าวรับแล้วคืนไหม ฟ้าคำรามขวามาคืนที เอาแล้ว ซ้าย ขวายังไง ยังไม่โดนครับ
เกมเปิดนะเกมเปิดนะ
โอ้ยแทงมาคืนด้วยหมัดครับ เอาเอาซ้ายไป ลูกศิษย์ของจอมเตะขาไก่ครับจนเป๋เก็บคมสิงเอาซ้ายไปอีกทีนึง ขยับขวามาฟ้าคำราม โอ้ศอกครับ
โอ้เป๋ไป
จะเล่นศอกเลยครับขวาไป ศอกคืน ขวามา วันนี้ก็สองโปรโมเตอร์ขุนศึกเพชรสุภาพันธ์เสียเบียร์อาหาร ตลาดหลักทรัพย์ก็ว่ากันไปตามทีมแล้วเพชร
โอ้ยหัวใจหัวใจ
เอาแล้วมีเลือดซิบๆครับเพชรขวัญชัยครับ
ยังไงผมถ หมอนลงทับ
โอ้แบบนี้
เจอหมอนลงทับส่องคู่มวยอ้าว
โอ้หมัดซ้ายกระแทกครับ ขวาซ้ายตาม ขวาไปอีกทีนึงโอ้ ตายแล้วซ้าย ความใหญ่ของเพชรขวัญชัยโอ้ย ไม่เอาเหลี่ยมมาช่วยเอออย่าขัดขาครับนี่ โดน ตัดบวกไปแล้ว ตบขวานี่
เอา
ถามว่าเจ็บไหมไม่เจ็บแต่มันเขินครับโอ้มวยไทยนี่
ยินดีต้อนรับยุทธภูมิขุนศึกตระกูลจากครับตัวจริงเสียงจริงครับ
ต้อนรับด้วย
เออเพื่อนรักผมเองเพื่อนรักผมเอง ยุทธภูมิเกียรติศักดิ์เทวันด้วย อดีตดาวดัง
หมดยกที่สามครับแฟนๆโอ้
ยกที่สาม
เดือดเลยครับ โจ้รับประกันความมันเวทีมวยชั่วคราวแยกกุดลาด นะครับจังหวัดอุบลนะครับ ก็ไปชมโคตรแสบทับทิมทองอุบลฟาร์มช่างสามสิบสามกิโลกับเพชรดำอเพชรขุนศึกนี่หนึ่งแสนบาทครับคู่นี้แล้วก็เสกสรร อาซื่อยิมกับเสือคิมปอสันติกำแพงสิทธิ์สอทนอยกับเสือบ้าน วหกพันหกนะ แล้วก็มีเพชร ราเชนสจเล็กเมืองนนท์กับเพชรตาลสุมลองเลิฟโฮมสเตย์ใจถึงปอสันติก้องธรณีทับทิมทองอุบลฟาร์มมวยดีเต็มศึกนะครับเป็นแฟนที่ห้ามพลาดแล้วก็ยังมีกาดำ ปากาสั่งรุยนะครับคู่พิเศษเจอกับหนุ่มผมแดงแพทย์พจน์ขามใหญ่นะครับรายการนี้ก็ครอบครัวของพี่สันติสุรินทร์นะครับให้การสนับสนุนกรรมการชุดอาจารย์สำราญโสธรพิทักษ์สกุล
ครับ แล้วก็วันนี้ให้ แฟนๆให้ติดตามอาจารย์ยุทธภูมิครับวันนี้สอดส่องคู่มวยครับสอดส่องคู่มวยส่งรายการถ่ายทอดสดหรือจะไปชกที่กัมพูชานี่ก็โอ้ยสุดยอดครับอาจารย์ยุทธภูมิ
ยกที่สี่เอา
ยังไงยังไง หัวหน้าค่ายอยากจะเสนอมวยช่องรายการที่ กัมพูชานี่ติดต่อยุทธภูมิครับ ส่งเข้าประกวดอ๋อ
ขวามาครับฟ้าคำราม ขวาไม่เข้าครับเอา ขณะที่เพชรขวัญชัยก็พยายามจ้วงด้วยหมัดครับ แทงขวาครับฟ้าคำราม เดี๋ยวเอาซ้ายไปทีนึงเอาหมัดหนึ่งสอง
เอา อย่าเหี่ยวอย่ายุบครับอย่ายุบ
ขวาเอาหมัดทีไป
ต่อยหมัดยิ้ม
แทงกับหมัดครับ กรรมการสวนด้วยหมัดขวา โอ้ยซ้ายไป เดินครับเพชรขวัญชัยครับ ส่วนเป๋บอกว่าต้องเดินต้องโอ้โห มา เอ้ต้องบอกว่าเลยความเจ็บปวดไปแล้วครับ
โอ้โห เลยความเจ็บปวดไม่ธรรมดา
เอ้ป๋าตองกองท่าบอกว่ามันเลยไปแล้วจุดนั้น
พัฒนาสร้างพลังกำลังได้ยุทธยาบอกมันเลยไปแล้วมันเลยความเจ็บปวดไปแล้ว
โอ้ ซ้ายมาครับเพชรขวัญชัยออกแข้งซ้าย ฟ้าคำรามก็พยายามหมุนออกมาโอ้ขวาด้วยศอกเดียวกัน
โอ้ย
ขวามา ปัดขึ้นไปเอาซ้าย ขึ้นด้วยขวา โอ้เดือดไปแล้วครับสี่ดาวไปแล้วคู่นี้อันตราย
สี่ดาวสี่ดาว
โอ้ย จบแบบไหนครับต้านอยู่ไม่อยู่ครับรุ่นนี้
รุ่นพี่วันนี้โอ้ยชวนทะเลาะไม่เลิกชวนทะเลาะไม่เลิกเอา
เออมันต้องชวนอยู่แล้วครับเอาเอามา เนื่องจากรุ่นน้องไปแย่แย่ถึงเลย
เขาชอบใจรุ่นภูทรสนามกลางบางย่าไปแล้ว หัวใจเลย
ถีบขวากับปากกาเอาตามเลยเพชรขวัญชัยขวา
โอ้ย
เอาแข้งมาแช่คืนด้วยขวาชิดมา
โอ้ย
ศอกซ้ายครับเอามา ขยับมาตามตัวเอาแทงคืนมา โอ้เห็นดีกันนะแบบนี้กระชับไปเรื่อยครับเพชรขวัญชัย ศอกศอกมาพักกันนะศอกคืน
โอ้รุ่นพี่ต่อยมันเลยความเจ็บปวดไปแล้ว หมดยกที่สี่ครับโอ้โห
เจ็บปวด
โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชม โอเคครับอาจารย์หมอนนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับคุณพี่ด้วย
โอ้ อาจารย์หมอนอาจารย์หมอน
อาจารย์หมอนนะครับ
เสียหมอนนนท่าบีบอกผ่านแล้วอย่างนี้สบายใจได้เสียบีบอกสุดยอดครับสุดยอดเอากันให้มันไปเลย ของจริง พี่เลี้ยงออกครับยกสุดท้าย ต้องติดตามว่ายกสุดท้ายใครจะได้ ครับน่าติดตามเหลือเกิน โอ้ยกสุดท้ายครับ
เดินเข้าหาพระเพชรขวัญชัยเขามียาฉีดที่ห้าพัน
นี่มีอาชีพ
สีเกต
เอา
มีแบบผีโผล่มาแข้งขวาโอ้โห
เข็มใหญ่ซะด้วย
เกมยังไม่สงบนะอย่าชะล่าใจนะ
อย่าเพิ่งนับศพนะ
เอาเดินเอาหมัดมา พยายามล็อกครับ ฟ้าคำรามเข้าขวา
โอ
เพชรข้วัญชัย เดินครับ ลูกท้อ แข้งขวา
โอ้
เดิน ขวามาอีกขวาออกมาเอา เอา
โอ้
หมุนออกมาครับ
พี่ทองพี่ทองนั่งไม่ติดแล้วพี่ทองโอ้เอา อี เออมามัดมัด มาสู้พี่ พี่ทองสุขหนุนต้องนั่งไม่ติดนะนั่งไม่ติด หรือลูกศิษย์หรือลูกอ่า อ่ารีบอีกแล้ว อ่าเดินครับ
ต้องยอมรับหัวใจของเพชรขวัญชัยครับ ไม่มีท้อจริงๆครับ แต่เป็นใครที่เสียงระฆังไม่ดังไม่หยุดเอาครับซ้ายครับซ้าย เอ้ยยังไม่นับยังไม่นับ มาเดินต่อครับยังไม่ได้ครับทีนึง มาแหมรุ่นน้องบอกว่าอย่าเข้ามาพี่ไม่อยากจะทำแล้วประมาณนี้ ส่วนส่วนเป๋ทำอะไรต่อ เออขอสักหมัดขอสักหมัด โอ้ตามด้วยแข้งอีก
โอ้โห จะบอกว่ายอมเลยนะหัวจิตหัวใจ
ต้องบอกว่าน้ำมันเนี่ยเกลี้ยงถังจริงๆ
ต่วนเป๋ยอมรับเลยสุดยอดครับ
ยกสุดท้ายครับ
สุดยอดนะต่วนเป๋นะเออ
พี่น้องแฟนมวยครับปรบมือดังๆให้กับนักมวยทั้งคู่ครับแหมต้องบอกว่าชกกันได้สนุกครับ
โอ้โห หัวใจเนี่ยสุดยอดจริงๆ กรรมการรวบรวมคะแนนครับท่านผู้ชมที่วรยศชูมือ ต่วนเป๋บอกหัวใจเนี่ยอันดับหนึ่งอยู่แล้ว หมอคิตตี้อย่างนี้แม่